นี่นะครับทุกคนครับมาเจอคุณตา กำลังสาน ไม้ไผ่นะครับทำเป็นเหมือนซุ่มนะครับซุ่มไก่ใหญ่ๆมากนะครับ ทุกคนเนี่ย โอ้ ซุ่มยักษ์ซุ่มใหญ่เลยนะครับ ถามตาแล้วเขาบอกว่าเขาทำซุ่มอะไรตาซุ่มมะไอ้ซุ่มไฟ ซุ่มไฟที่สนามบอล ลานช้าง
ต้นรับเสด็จ
ช้างอารีนาเนาะ ครับผมโอ้สั่งให้ตาทำ
ต้นรับเสด็จ
ตอนรับเสด็จนะครับทุกคน เดี๋ยวทาสีแล้วก็ใส่ไฟไปก็จะสวยเลยเนาะตาเนาะ <laughs> นี่นะครับ โคมไฟนะครับไม่ใช่สุ่มไก่หรือทุกคน
มันห้าหมู่มันไม่ผ่าน
ห้าหมู่
ห้าหมู่ไม่ผ่าน
อ๋อ
ผ่านตาคนเดียว
อ๋อผ่านตาคนเดียว โอ้ตาเก่งมากครับทำห้าหมู่นะห้าคนจะไม่ผ่านนะครับ
ห้า อัน
ห้าอัน
มาจากอะไร
นี่ด้วย
หนองหงส์
อ๋อจากหนองหงส์
มาจากหนองหงส์
ครับอันนี้มาจากหนองหงส์ ผ่านแม่นี่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน <laughs> แต่อันนี้ของตา
ของตาสามตัว
อ๋อ
แล้วก็ที่นู้นอีกตัวหนึ่ง
ที่นู่นที่บ้านอีกตัวหนึ่ง
ที่
ครับ
บ้านร้านค้านั่นแหละ
ผ่านขาเนาะ อ๋อแต่ของตาผ่านเนาะ
ใช่
โอ้ทุกคนครับนี่ โคมไฟนะครับไม่ใช่ซุ่มไก่เด้อครับ <laughs> ไม่ใช่ฝาชีนะครับอันนี้ก็เหมือนรูปทรงเหมือนฝาชีเลยนะครับทุกคน แต่ทรงนี้ไม่ผ่านครับ ผ่านของตาอันนี้นะครับคุณ ที่สนามช้างอารีนา ทำต้อนรับเสด็จนะครับ แค่นี้นะครับ